ก็นี่ตัดง่ายอยู่จ้ะ
โอ้ยเครือนี่ก็เป่งๆเด้อตากล้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ยสะอ่อนพูดอะสี่เครือเด้อมื้อนี้เด้ออ่ะจุ่มใส่กันให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสินค้าเฮามื้อนี้ออกสี่เครือ
ความขายล่ะจ้ะพี่น้องโอ้เป่งๆเลยจ้ะ
นี่ออกสี่เครือเอานี่สวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ไปไกลอีกแล้วจ้าอยู่โคกหนองนาของเฮามะกล้วยกำลังเป่งกำลังได้ที่เนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ก็หลายเครืออยู่ว่าสิว่าสิจักสามคันบ่สามก็สี่เด้อมื้อนี้คิดว่าสามสี่เครือนี่ล่ะเครือนี้อีกเครือหนึ่งพี่น้องก็สิตัดบักกล้วยนี่แหละพี่น้องอีบักกล้วยก็ขายบักกล้วยเนาะตากล้องเฮาเนาะ
แม่นจ้าสวัสดีจ้าว่าสิบ่ล้มทับตากล้องบ่ล่ะแม่น้องข้าวหอม
<laughs> ยาวโหลดได้ทางนี้ระวังระวังระวัง
ปลูกบักกล้วยก็ได้ขายบักกล้วยก็ได้ตัดบักกล้วยให้พี่น้องเบิ่งละจ้า
นี่ โอ้มื้อนี้คันบ่สามก็สี่เด้อคิดว่าเด้อตึงอยู่
โอ้เครือใหญ่ๆจ้ะ
เดี๋ยวขอเอานี่ลงก่อนเด้อตาจ้ะเพราะว่าคันเฮาบ่ลงมันสิดูดน้ำกินน้ำอันต้นอื่นหั้นนะแยกน้ำเพราะว่าก็กล้วยมันมักน้ำเนาะ
จ้ะ
ให้มันลงโลด
กล้วยเฮาเครือใหญ่ๆเป่งๆเลยพี่น้องอีกแล้วจ้ะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะปลูกกล้วยก็ได้ตัดกล้วย
คันบ่สามก็สี่เครือคิดว่ามื้อนี้พาพี่น้องมาน้ำก้นแม่น้องหอมมาเด้อจ้ะเด้ออยู่ข้างหน้าเฮาพุ่นอีกสองสามตามมาจ้ะตามมาเอาข้างหน้าไปก่อนเด้อ
เหลือหลายเครืออยู่จ้ะพี่น้องถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็คือมาโคกหนองนานี่แหละจ้ะก็มาตัดกล้วยคือเก่า
โอ้ยมากล้วยให้หลายเด้อตะกล้องนี่แน่พี่น้องมากล้วยออกหลายหลายเบิ่งเครือนี้เนาะตะกล้องเนาะเขาคิดว่ามันแก่แล้วเนาะ
กำลังใหญ่ก็มีพี่น้อง
แก่หลายเนาะเครือนี้เนาะ
โอ้แม่นจ้ะนี่
อึ๊บไปแล้วเด้อนี่พี่น้องเอาเลยเด้อ
เดี๋ยวก็เอิ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง
ขอยย่านข่อยหับบ่ทันแต่ว่ามันก็สิน่าสิทันอยู่ดอกเพราะว่ามันเครือบ่ใหญ่เนาะตะกล้องเนาะ
แม่นจ้ะนี่ลงลงมาแล้วพี่น้อง
ฝนฝนก็สิมาพี่น้องโอ้ฝนก็สิมาเด้อพี่น้องเด้อเอออยู่ทางฝุ่นมื้อนี้มื้อนี้น่าจะเป็นสี่เด้ออุ้ยตึงเนาะพี่น้องเนาะตึงอยู่เด้อเนาะตากล้องเนาะเครือใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะตึงอยู่เด้นี่
แต่ไซส์ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องสองเครือล่ะมื้อนี้ได้สี่เครือ
ใหญ่เลย
ตัดแล้วเราก็ต้องตัดลำต้นออกตลอดเลยจ้ะพี่น้องทุกครั้ง
โอเค
เดี๋ยวไปเครือที่สามเลยจ้ะพี่น้อง
ตากล้องจะว่าเครื่องนี้กับเครื่องนี้เครื่องใดก็ว่างหันเครื่องนั่นบ่
แม่นจ้ะแม่น้องข้าวหอม แต่มันก็พอปานกันนั่นล่ะเลือกบ่ค่อยถูกเลยพี่น้อง
พอกันเนาะ เนาะสูสีกันเนาะ
สูสีแต่ว่าต้น ตัวนี้มันออกเป็น แม่น้องหอมว่าจั่งใดซั้น มันใสใส
พอๆกันเนาะ
แม่นพอพอกัน
แต่ว่ามื้อนี้หันสิได้สี่เปรี้ยวเครือนั่นนำเอาแค่นี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็เริ่มลงมาพี่น้อง ก็วิถีชีวิตของชาวนา สะ อ่า ชาวสวน ชาวเกษตรเนาะจ้ะพี่น้องก็แบบนี้ล่ะ เราปลูกกล้วยเราก็ได้กินกล้วย ปลูกหยังเราก็ได้กินหยัง เราก็ได้ขายอันนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดคือเก่า วนไปเวียนมาแบบนี้แหละเนาะแม่น้องข้าวหอม
อืม แม่นจ้า
วิถีชีวิตเรา
สามสามแล้วเด้อเครือหนึ่งอยู่พูนดูได้สามเครือได้อยู่ซ้ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
หม้อน่ะไม่แต่ตึงๆมันก็ตึงอยู่ได้อล่ะเนาะตากล้องมันมันบีบ่ใหญ่เนาะ
แม่น อั่น เครือมันบ่ มันบ่หลายหวีหั้นนะจ้ะ เครือหนึ่งน่ะ นี่ล่ะจ้ะ ลมก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ล่ะจ้ะ พู้นน่ะ
ไปพี่น้องไปสามเครือเครือที่สี่ตามแม่น้องหอมมาเด้อส่งข่อยกระลูดากพี่น้องเอ้ย ส่งข่อยลูกก้น
เครือนั้นอยู่ต้นนั้นพี่น้อง เอาเลยจ้ะ ตากล้องก็ถือช่วยแม่น้องข้าวหอมเครือหนึ่ง แม่น้องข้าวหอมเครือสองจ้ะ จ้า เครือสุดท้ายเรามื้อนี้ เป่งเป่ง
พี่น้องเครือที่สี่ข่อยอึ๊บอืมพ่อใหญ่เราซักข้างไว้แล้วอย่ามันล่มจองลงหัวหน้ายามนั่นพี่น้องเครือที่สี่โอ้ยมันนกนกกระจิบกระจอกมันไม่เห็นทางไว้เครือที่สี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เครือที่สี่จิตอันนี้มันเลยเนาะ
อืมฝนก็สิมาเนาะแต่กล่องเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝากห้องหัน
ก็นี่ตัดง่ายอยู่จ้ะ
โอ้ยเครือนี่ก็เป่งๆเด้อตากล้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ยสะอ่อนพูดอะสี่เครือเด้อมื้อนี้เด้ออ่ะจุ่มใส่กันให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสินค้าเฮามื้อนี้ออกสี่เครือ
พร้อมขายแล้วจ้ะพี่น้อง
จะได้จังไหนเนาะเสียให้พี่น้องจุ๊บจังซี่ได้ก็ได้เนาะ
ข้าวก็กำลังงามกำลังมาอ่านจ้ะพี่น้อง
เนาะ เออ
กำลังถอกนะ
สะอ้อนเข่าน้ำเด้อพี่น้องให้อึ๊บอู้ จ้ะ นี่ไงจะกล่องตัวว่าสีเครือเฮา
โอ้เป่งๆเลยจ้ะ
นี่ออกสีเครือ เราจะเอานี่ออกก่อน
เดี๋ยวแม่น้องข้าวหอมกำจัด ต้นเก่าเพิ่นต้นแก่ก่อนนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งข้าวเฮากำลังงามๆเลยพี่น้อง ถอกแล้วจ้ะ ลมกำลังโชยมา เดี๋ยวจักหน่อยก็หัวลมอวยพี่น้องจักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยฝนหอมสิมาแม่น้องหอมกะเซียน ฝากพี่น้องไว้เอาส่งข่อยลูก ฝากพี่น้องไว้คือเก่านี่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้พามา พามาตัดต้นกล้วยจ้าพามาตัดบักกล้วยเพราะบักกล้วยกำลังได้ที บ่ไปไกลบ่ไปไสไกลมื้อนี้ปกติสิเข้าป่าเข้าดอนกับตากล้องมื้อนี้พามาโคกหนองนาตัดบักกล้วยจ้า ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องหอมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกกับตากล้องเนาะจ้าเนาะแต่สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ จั่งมาเบิ่งกันว่าตากล้องกับแม่น้องหอมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดคลิปหยังแหน่จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ตัดกล้วยแล้วตากล้องแอบมาเห็นแม่น้องข้าวหอมเก็บบักสีดาจ้าสีดากิมจู นี่จ้า ได้กินเบิดซุอันจ้าปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นจ้า อันนี้ก็สีดากิมจูเฮาแบบปลูกธรรมชาติเลยจ้าพี่น้อง เต็มคุเลยมื้อนี้ เดี๋ยวตากล้องสิแบ่งไปกินนิดหนึ่ง